เดี๋ยวจะทวนการ mask กันนะครับ ก็อันดับแรกเดี๋ยวเอา City Scene นะครับ ลากลงโปรเจกต์ก่อน นะครับไอตัวไฟล์ City Scene นะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งเลย แล้วก็ City Scene นี่แหละสร้างเป็น Composition เราจะได้ Composition ที่เท่ากับตัวไฟล์พอดี และคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอ่อ roto คุณลุงคนนี้นะครับ ออกมา เอาแค่ช่วงหัวกับตัวแค่ครึ่งบนก็พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเดินผ่านป้าย ป้ายช่วงนี้นะครับ เราจะทำป้ายใหม่แปะเข้าไป โดยทำการ roto หัวคุณลุงออกมา โดยเทคนิคแบบที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะ duplicate นี้ออกมาก่อน เอ่อ City Scene นะครับ แล้วก็ปิดล็อกอันล่างไว้ ป้องกันเราไปขยับเขยื้อนมัน แล้วก็เดี๋ยวเราลองดับป้ายง่ายๆขึ้นมานะครับ ใช้ pen tool สีอะไรก็ได้วาดขึ้นมาก่อน เอาง่ายๆก่อน ไอ้ตรงตรงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เอาแค่ ให้เห็นว่าคุณลุง หลุดออกมาจากตัวงานเก่าได้แล้วนะครับ แล้วส่วนอันนี้ไอ้ตัวป้ายแดงๆนี้นะครับ เอาไว้ข้างใต้ ตัว City Scene ตัวใหม่ที่เราจะ die cut คุณลุงออกหรือว่า rotoscope ลุงคุณคุณลุงออกมาเนี่ย ล็อกไว้ แล้วคราวนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการ rotoscope แล้ว นะครับ เลือกเฟรมที่ใกล้หน้าคุณลุงที่สุดนะครับ เมาส์เป็นไรครับเนี่ยดับ เมาส์ดับอันนั้น อืม อ่า ก็น่าจะเป็นประมาณเอ่อเดี๋ยวขอเช็คเป็นเฟรมหรือเป็นวิดี เจ็บเมาส์จะดับอนาถไปแล้วนะครับ โอเค นะครับ เราก็เลือก เดี๋ยวเอาเลื่อนเลย เราจะทำการ mask แล้วนะครับ แล้วก็เลือกเฟรมที่ใกล้ๆกับป้ายนี้ เดี๋ยวขอดูเป็นแบบตัวเลขแล้วกัน ก็มันเฟรมที่เอ่อหกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เอาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดแล้วกัน นะครับ เราจะ mask เนี่ยมันทำได้แบบ ตอนเมื่อวานที่เราทำกันเนี่ยคือเรา mask ชิ้นเดียวไปเลยใช่ไหมครับ มันอาจจะควบคุมลำบาก คราวนี้เนี่ยเราจะมาลองใช้แบบสองชิ้น คือ mask เนี่ยนะครับ เราทำกี่ชิ้นก็ได้ภายในหนึ่งหนึ่ง footage งานเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ draft หัวก่อน อ่ะแต่ถ้าใคร draft ขึ้นอย่างนี้ถือว่าผิดนะครับ ต้องคลิกที่ตัว scene ก่อน ตัวไอตัว City Scene เนี่ยนะครับ เดี๋ยวนี้ลบทิ้งก่อน มันไม่ใช่ คลิกตัว City Scene ก่อนนะครับ คลิกที่ตัว layer ของเราเนี่ยนะครับ แล้วเราค่อยมามันจะขึ้นเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยถือว่าถูกต้อง แล้วก็จะ mask นะครับ ส่วนวิธีการหักขาก็ง่าย ๆ ให้คลิกที่ขาที่เราจะเราจะดับต่อไปเนี่ยนะครับ แล้วหักเข้ามาใกล้ๆก็ได้ แล้วก็
ต้อง
ตัดออก
ต้อง แมทให้เท่ากับ รูปทรงคนพอดีเลยเหรอครับ
มันต้องต้องเท่ากับทรงคนครับ เพราะว่าถ้ามันเกินออกมาเนี่ยนะครับ เราก็จะมองไม่เห็น เออคือ ถ้ามันเกินคนออกมาใช่ไหมเวลาคนเดินผ่านป้ายมันก็จะดูตลกตลก คือมันควรจะมีแต่คนเท่านั้นที่เดินผ่านป้าย นะครับ ก็เป็นงานที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ใจเย็นกับมันนิดนึง นี่ พอผมมากลับมาครบจุดเดิมแล้วนะครับ นี่คือจุดที่หนึ่งที่ผมทำ ใครทำไม่ได้บ้างนะครับทำได้ไหมครับน้องโบ๊ท อ่า ตอนนี้เนี่ยถ้าเราปิดตัว City Scene อันล่างเนี่ยนะครับ เราจะเห็นแต่หัวคุณลุงคนนี้โผล่ออกมานะครับ อันดับต่อมานะครับ ที่เราต้องทำก็คือเปิด City Scene เข้ามานะครับ เลือกไปที่ mask แล้วก็เปิดเข้ามาอีก mask นะครับ แล้วก็กด ค่านี้นะครับ Motion Path นะครับ ก็คือการบันทึกค่าในการขยับ หรือว่าค่าในการ Animation ตัว Key Point ต่างๆ ของเรา นะครับ แล้วก็กดเดินหน้าแบบ frame by frame เลยก็ได้นะครับ เฟรมถัดไปแล้วก็ขยับ แต่คราวนี้เนี่ยเราลืมไปหน่อยว่ามันมีตัวละครด้วย ตัวของตัวละครเนี่ยนะครับ เราก็จะดับขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เพื่อความง่ายดาย เราจะดับเราคลิกที่ตัว
อ๋อนี่คือข้างหัว
scene เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวขอปิดตาไอตัวป้ายไปก่อนมันบัง
เวลาทำเราก็จะคิดที่ตัดเป็น อะไรก็ต้องทำ
ครับ
อะไรนี่คือหน้าผาก
เอาแต่เอาแต่ตัวไปเลย อย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ง่ายดี อืมณตอนนี้เราก็ได้เป็นสองชิ้นนะครับ มี mask หนึ่งกับ mask สองก็อย่าลืมกด motion path ด้วยนะครับ ประกาศบันทึกค่าไอจุดต่างๆ เวลาแอนิเมชันพวกนี้เอาไว้ กด stop watch ด้วยนะครับ แล้วเราก็เปิดตาป้ายเหมือนเดิม เราจะเห็นว่านี้เราก็ได้หัวกับตัวแล้วแยกเป็นสองชิ้น ถามว่ามันดีกว่าที่เราดับทั้งตัวยังไงนะครับหนึ่งก็คือมันจะทำให้เรา animate ง่ายมากขึ้น แยกเป็นชิ้นๆไป เราลองเดินหน้าไปสักเฟรมที่ แปดสิบ นะครับ ไอ้ masking เรายังอยู่ที่เดิม เราก็แค่เลื่อนมันนะครับ คลิกที่ mask หนึ่ง แล้วก็ดับเบิลคลิกแล้วก็เลื่อนนะครับ นี่คือหัว และนี่คือตัว แล้วเราค่อยมาดัดเพิ่มเติม เดี๋ยวขอปิดป้ายก่อนป้ายมัน มันบัง นะครับ แล้วก็มาขยับทีละจุดเลยนะครับ masking จุดนี้นะครับ วิธีการ animate ก็แค่กดตัว V นะครับ เอ่อ V นี่คือการเลื่อนใช่ไหมครับ ถ้ากดตัว A นะครับ อ่า เปิดก่อนนะครับ mask คือปกติให้คลิกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า ทำไมเลื่อนไม่ได้ล่ะ อะไร
คลิกนอกจอเหรอครับ
ทำไมวันนี้เป็นอย่างนี้ล่ะ อ้าวค้างเลย
คิดไปเรื่อย
อืม ทำไมเครื่องพี่คลิกไม่ได้ล่ะ อืม เลื่อนทีละจุดเลย เออ คลิก motion path นะไอคลิกตรง mask แล้วก็ path นะครับ แล้วก็คลิกจุดนี้นะครับ ของแต่ละตัวของพี่มีสองตัวใช่ไหมครับ ก็จะมี มีคลิกที่ตรงนี้ได้เลย อันนี้แบบ มันก็ไม่รัดหรอกปกติจะมีตัวรัดนะครับ แต่ทำไมวันนี้คลิกไม่ติดก็ไม่รู้ งงๆเหมือนกัน ก็แล้วก็หน้าที่เราคือ draft นะครับ draft ทีละส่วนเลย หัวก็หัวนะครับ ตัวก็ตัว แยกๆกันไปนะครับ เราก็จะประหยัดแล้วก็จะ animate ค่อนข้างง่ายขึ้น ส่วนคราวนี้เนี่ยความละเอียดหรือไม่ละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่ผู้ draft แล้วล่ะครับว่า จะขยันหรือว่าไม่ขยันถ้าขยันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะออกมาเหมือนแน่นอน แต่ถ้าไม่ขยันเนี่ยก็ออกมาคงจะตลกตลกนะครับ ก็บ่งบอกถึงความขยันได้เลยว่าขยันหรือว่าไม่ขยัน ลองถัดมาเป็น เก้าสิบ นะครับ ปุ๊บเราก็ double click เราก็ขยับมาตัว double click ที่ตรงเส้นหัวนะครับ เออหาที่อย่างเงี้ยได้ อ้าว คลิกตรง mask ที่หนึ่งก็ได้แล้วก็เลื่อน double click นะครับแล้วก็หมุนให้เข้ากับแนวหัว ขยับนิดนึง ครับแล้วคลิกตรง mask path ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปรับให้เข้ากับตัวผมตัวหูของคุณลุงคนนี้นะครับแต่ถ้าปรากฏว่าตรงนี้เนี่ยนะครับสังเกตดูว่าตรงนี้มันจะมีซอกคอนะครับ
ซอกคอ
มีซอกคอนะครับ
มันเป็นซอกคอด้วย
เราจะต้องเพิ่มนะครับเพิ่มจุดเข้าไปวิธีการง่ายๆก็คือแค่กดตัว Pen Tool แล้วก็จิ้มเข้ามาตรงตัวเส้นสังเกตว่ามันจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ จิ้มปุ๊บเราก็จะได้จุดเพิ่มมาหนึ่งหนึ่งจุดแล้วก็เลือกจุดนี้เอาไว้ตรงนี้นะครับตรงซอกคอของคุณลุง ส่วนหมวกคุณลุงเขาก้มหน้าลง เราก็เลื่อน งานใช้แยกชิ้นแล้วดูง่ายขึ้นมา แล้วหัวเราะอะไร ล้อเล่น
งานตัวเอง
ทำงานตัวเอง
อืม ฮะ
ซึ่งถ้าเป็นงานแบบว่า blue screen หรืออะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะทำแบบว่าชิ้นต่อชิ้น ต้นแขนแขนมือไปเลยนะครับ เพราะว่าเวลา roto เนี่ยมันจะค่อนข้างง่าย แต่สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีขาวๆของผมคุณลุงอีกก็ต้องที่เรา เราจะต้องเพิ่มจุดเข้าไปอีกนะครับ ก็
Photoshop ใน
ใช้เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ทำ Photoshop แล้วก็ คือไอ้ตรง ไอ้ตรงสีขาวมันอะทำ Photoshop แต่ว่าตัวหนังสืออะทำ After อ๋อ สีขาวทำ Photoshop แต่ว่า
นี่ ผมคุณลุง
อืมเพราะว่าเราตัว After ไม่ต้องเสียเวลา
เหรอ
เราคีย์หลักๆไปก่อนนะครับ คีย์หลักๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดตรงกลาง เราก็ double click ทีละชิ้นแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อน อ่า mask หนึ่ง แล้วก็เลื่อน double click นะครับ แล้วก็หมุนได้
อืมมันก็ลง
ขยายนิดหน่อย ให้เข้ากับตัวหน้าคุณลุง คลิกที่ตัว mask path นะครับ อืม อืม ต้องคลิกที่อื่น ให้มันขึ้น ถ้ามันจุดกลมๆเนี่ยนะครับ ก็คือเราสามารถดัดมันได้เลย สังเกตดีๆนะครับ ตอนจะดัด
อืม อืม อืม
ใช่ลอง
ไม่ไม่ไม่
อืม
อ่ะ แล้วก็ไปที่เฟรมสุดท้ายเลยแล้วกัน ขี้เกียจนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแก้ in between กัน นี่ตรงตัวคุณลุงเราก็ขยายขึ้นมา
ไม่ขยายยังไง
ก็ double click ไงครับ
นะ
double click ไงครับ
อื
ดับเบิลคลิกที่ตัวเนี้ยดับเบิลคลิกปุ๊บมันจะตีกรอบขึ้นมาครับ mask หนึ่งเนี่ยนะครับ กดตัว V แล้วก็ double click อืมเนี่ยเห็นว่า double click ปุ๊บมันจะขึ้น เราก็เลื่อน
คือหนู double click แล้วแล้วมันขยายขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ที่ตรงจุด
นะ
จะไปที่ตรงจุดมันไม่ใช่ตรง
อืม
คลิกตรงตัวเส้นครับ
ตรงเส้นนั่นแหละตรงเส้นตรงจุดนั่นแหละ
ไม่คิดตรงเส้น อืม
โอเค เราก็เข้ามาเก็บรายละเอียดกันนะครับ ก็อ้าวจิบหายเลย กลับที่จุด keyframe เดิม เวลากดจะเลื่อน keyframe อย่าลืมกด shift นะครับ มันจะ snap keyframe ให้ เราแค่มาแก้ไอตัว motion path ตรงนี้นะครับ ตัว mask path
อืมอืมอืม
ปึ๊บแล้วก็ปรับ ปรับ ปรับ อืม
อืม
งานนี้นะครับ ใครใช้ ทรี ดี เนี่ย คงจะได้ทำแน่นอนบางทีเราเทคนิคในการทำแอนิเมชันเนี่ยนะครับ เราต้องใช้อยู่แล้วในการซ่อนบังปิดบังวัตถุอะไรประเภทนี้ บางทีใช้ dynamic บางทีใช้การ animate เราก็ต้องมีหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ต้องอาจต้องมาใช้เก็บรายละเอียดแบบ frame by frame ในจุดบางจุดที่มันเสีย หรือว่าต้องมาแก้ die cut หรือว่าอะไร ตรงนี้มองไม่ออกนะครับ คุณภาพภาพต่ำแต่ไม่เป็นไร มันไม่ได้บังป้ายเราก็ไม่ต้องซีเรียสมาก เรามาดูตัวคุณลุงดีกว่า
ดูอย่างนี้
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาเช็ค in between นะครับ ตรงพวกระหว่างกลาง ก็ต้องมานั่งเก็บรายละเอียด
แล้วก็ตรงนี้ของทางซ้าย
ก็มานั่งเก็บรายละเอียดกัน แบบจุดกึ่งกลางต่อจุดกึ่งกลางอะไรอย่างนี้นะครับ
โอเค
ก็อยู่อย่างนี้ เออ เนี่ย
อืม
โอเค
ใช่ อ๋อตรงนี้ด้วย ตรงนี้ตรงนี้เป็น
อืม
เพราะว่าทางนี้มันไม่ได้เป็นทางไปสองที่มันเป็น
โอเค ก็ได้แล้ว เห็นไหมถ้าเราดับแบบว่าแยกเป็นตัวกับหัวเนี่ย งานจะไวขึ้นนะครับ แล้วก็มากลับแก้พวก in between ทั้งหมด เป็นการบ้านที่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นั่งทำประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จ ถุงขยะ อืม
เออ
อืมอืม
สีเอาอะไร
ไม่เสียนะ
อืม อืม
อืม
อืมต้องมาแจกแจงรายละเอียดกันแบบเฟรมต่อเฟรม ซึ่งถ้ามันยังไม่เนียนเราก็ต้องมาเก็บให้มันละเอียดขึ้นนะครับ ตาม step ส่วนถ้าเช่นจุดตรงนี้เนี่ยเอ่อไหลมันแหว่งลงไป เราก็ต้องเพิ่มจุด เราก็ต้องใช้ point เอ่อ pen tool เพิ่มจุดเข้าไปนะครับ แล้วกลับมาที่ selection tool
อืม ที่ตัวของ มันไม่ฟัง
อืมไม่ใส่ ใส่ใส่ที่นี่ด้วย
ค่อยๆเก็บไปนะจนกว่าจะหมด
อืม
ดูของคุณ โอเค
อืม ผมไม่เห็น
อืม
เลย
คุณลุงนี่ acting เยอะเหลือเกิน ขยับเยอะ ต้องมานั่งเลื่อนอีกแล้ว
ไม่เปลี่ยน
อืมเดี๋ยว
อ๋อเพราะมันใส่ไอ้นี่
ดำหนอผมลงอยู่ไหนก็ไม่รู้ มันเบลอซะหมดเลย
โดน
มันไม่เนียนอะ
คุณลุงนี่ผิวสลวยเลย
อืม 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 อืม
ไม่สะสม
แสงก็
ไม่สะสม
หายหายหายไม่ดิ
อืม
อ่ะสมมติว่าเสร็จแล้วนะครับเราก็แค่เปิด ไอตัว ป้ายขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นว่าคุณลุง เดินทะลุแล้ว
อยู่ไหนอะ
ยังเก็บไม่ละเอียดนะครับ
เสียง
ไม่รู้มองไม่สุดเลย
แพ้แพ้
พี่โจว่าไง
ยังเก็บไม่หมดไง
พี่โจว่าทำให้เหมือนเขา
ไหนทำเหมือนน้อง
ทำให้เหมือน
ทำไมทำไมอ่ะ ทำไมพี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรนี่ <laughs> พี่ไม่ได้ไปโชว์ใครแต่น้องต้องเอาไปโชว์ ช่วงไหนไม่เนียนแล้วค่อยเก็บรายละเอียดเอานะครับก็แป๊บเดียวก็เสร็จ งานมันเนียนกันง่ายๆนะครับ เพราะว่ายังดีที่ภาพยังพอมีคุณภาพบ้างดีกว่า
ไม่รู้
ไม่ชัดเลย
อะไรเลย
ชี้
อ่า
ตาย
ไม่รู้
ไม่ไม่
ก็คือ
บอก
อันนี้เหรอ
บอกว่า มันจะไปบอกบ้านปีเตอร์ บ้าน บ้านที่มา
อืมซื้อได้ไปแล้ว
จริงจริง
ถูกแล้ว
ไม่รู้ค่ะ บอกกูก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้ เราอยู่
อืม
บอกกูก็ไม่รู้
อืม
อ๋อรู้ ใต้ อันใต้ อืม เอ้ยใต้ อืม อืม
บอก
คือ
แล้วมันจะมีค่าตัวหนึ่งนะครับคือค่า feather นะครับมันจะปรับเอาไว้ให้ปรับให้ขอบของ
ฉัน
ตัวนี้นะครับมันฟุ้งขึ้น
ใช่ใช่
ก็อยู่ใต้ผ่านนะครับ feather นะครับปรับจะเป็นแค่หนึ่ง คือแล้วแล้วแต่ตัวงานด้วยนะครับคือมันทำให้มันฟุ้งขึ้นเล็กน้อย นะครับ มันจะได้ไม่ดูคมบางทีอาจจะดูคมเกินไปแล้วก็ปรับให้มันฟุ้งขึ้นนิดหน่อย
ไม่เข้าใจโลกตอนนั้น
โลกช่างไม่เข้าใจหยกเลย อันนี้คืองานของน้องๆนะครับ ในกลุ่ม ซี จี Polygon นะครับคืองานแรกเลยนะครับ นี่ อ่า อันนี้คือป้ายที่เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วค่ะ
ไหนอ่ะ
เป็นต้นหนังสือเฉย
เนี่ยครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ เอาซะเนียนเลย แยกด้วยสายตาเปล่าไหมอ๋อ <laughs> เนียนเนาะ อ้าว ไม่ใช่แล้ว ไหนไหนไหน นี่ อ้าว
อืม อะไรมัน
อ้าว
ใช่ใช่ดีแล้วใช่เลย
อ้าว มันไม่เข้า ไอ ดี หมดเลยล่ะ แล้ววิดีโอไปไหนหมด อยู่ดีก็เข้าไอดีซะงั้น
อืมเพราะมันไม่ชัดอ่ะ แปรงฟันแล้วมัน
นี่นะครับ
บัวนะคะ
นี่นี่งานใคร งานโบ๊ท ตึม
ชอบคือทำอะไร
อืม ยอมซะ
Photoshop ธรรมดา
ยังไม่ใส่น้ำตาลเลย
อ๋อ
ยอมสีซะน่ากลัวเลย
อ๋อ
อันนี้งานของน้ำตาลนะครับ ชอบโชว์พลัง เมืองนี้เต็มไปด้วยระเบิด กับลุงที่ไม่เคยหวั่นไหวอ่ะ <laughs> ลุงนี่เดินไม่สนใจเลย
ตอนมาร์คลุงนึกถึงพี่หยงแล้วนะ
นี่นี่
คน
งานนี้นี่
สายงาน
บุคคลสำคัญ ต้องต้องดูนะครับ นี่คือ ไอ ดี นะ แอดไปคุยได้
แอบไปคุย
มันไม่ค่อยชัดอะพี่
นี่เนียนเลย ป้ายเอาซะเนียนเลย โอ้โห
เหมือน
ใช้ Photoshop หรือใช้อะไรทำครับ After
ใช้โน้ตบุ๊กทำครับพี่
อืม
คุยกันยาวเลย
ใช้เพื่อนทำ
ไอ้น้ำตาลทำให้
ใช้เพื่อนทำ ใช้เพื่อนทำ
อืม
ใช้เพื่อนทำไม่เหนื่อย
ตาหลับก่อนเว้ย
<laughs> โอเค